ช่วยหน่อยแล้วมีใครอยู่บ้านไหม
ช่วยกันเปิดประตูนะ
เดี๋ยว
ผมไม่รู้ว่าคนร้ายมันจำได้หรือเปล่าตอนที่ช่วยน้ามา
จริงเหรอ
ครับเดี๋ยวคุณไปเปิดนะแม่
ทำไงล่ะทีเนี้ย เปิดประตูออกไปก็ไม่ได้
แม่
ช่วยด้วย
หา เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องเปิดประตูออกไปมึงน่ะเจาะรูดูเลย
เจาะรูดู
เจาะรูดูดูที่รูแม่น่ะ
แม่ฉันดูทุกคน
เฮ้ยอีนี่นี่มองต่ำอ่ะ
แม่บอกให้ดูรูแม่ฉันก็ดู
หมายถึงรูสังกะสี
อ๋อ
ที่กูเคยเจาะเอาไว้น่ะ
ก็บอกให้จบสิบอกว่ารู้แม่รู้แม่ใครจะไม่รู้ล่ะแหมไอ้นี่
อีนี่
ดู
ช่วยด้วยช่วยด้วย
รูสังกะสีใช่ไหม
เออรูสังกะสี
โอ้โห ที่แกเจาะดูใครมาเนี่ย
โอ้ย
แม่แกรู้เก่าจังเลยวะ
อีนี่ถ้ามันเจาะนานแล้ว
นี่ดีนะแกให้ฉันเจาะรูดูอะถ้าฉันเปิดประตูไปถ้าเกิดมันแทงสวนขึ้นมาไอ้แทงแล้วแล้วเลยไอ้แทงแล้วคาตรงเนี่ยฉันทำยังไงอะแม่อะ
มึงก็ร้องสู้กับมันสิ
อันนั้นเหรอพี่
เออดู
ช่วยด้วยแล้วมีใครอยู่ไหม โอ้ยเงียบจังบ้านต้อง บ้านก็ใหญ่โตมีใครอยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยแม่
อะไรแม่อะไร
แม่เขาไม่เห็นใครเลยวะ
จะโวยวายทำไมเนี่ยตกใจ
แม่ไม่รู้ใครมายืนขวางรูเนี่ย
เอางี้ไม่ได้เรื่องแล้ว
ย้ายรู
ฮะ
ย้ายรู
ย้ายรูเหรอ
เออ
โอ้
ช่วยด้วย
เจอไหมเห็นไหม
แม่ เจอแล้วโอ้โห รูปร่างสูงสูงต่ำต่ำดำดำเตี้ยๆวะแม่
แล้วมันรูปร่างยังไงแน่เอางี้ไม่รู้เรื่องเปิดประตูออกไปดูเลย
เปิดประตูเลยใช่ไหม
เออถ้ามันเป็นคนร้ายจริงๆเรามีตั้งหลายคนไม่ต้องกลัวมันออกไป
ไม่ไหวแล้ว
ไประวังหลังมาด้วยนะ
เออ
เลือดจะหมดตัวแล้วช่วยหน่อยเร็ว
จะมาไหว้ขู่เลย ออกไปดูนู่นเราจะรู้ว่าเป็นคนดีคนร้าย
สังกะสีมันเก่า
โอ้โห
อะไร ทุกบ้านก็
อีหนูช่วยหน่อยลูก ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมา
เอาแล้ว โอ้โหเต็มเลยครับ
เราตัดสินใจข่มขืน
โอ้ยน่าชอบจัง
ไอ้บันไดใช่ ร้องอะไรไม่ดูเลย หาย
หายากนะพระเอกอย่างเงี้ย
โน่นเขานั่งตาโปอยู่นู่นนู่น
อ้าวสวัสดีครับแม่
โอ้
อีบ้า
ใส่ลงพี่
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
เอ้าต้องผู้ชายอะแก
ได้โอกาสพอดีเลย
ไม่ได้
ลุงร้องอยู่
แล้วลุงเป็นใครเป็นคนดีหรือคนร้าย
ลุงคนนี้แต่ไอ้พวกคนร้ายมันไล่ฆ่ามาช่วยก่อนเร็ว
โกหกหรือเปล่า
นี่ยังไม่มีอาวุธเห็นไหมเนี่ยมีอาวุธแผลด้วย
แม่ดูดิเลือดไหลเต็มเลย
ดูดิเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ย กูบอกให้มึงเอาห่างแล้วเมียเขานั่งตาเขียวอยู่นู่นเลย ไปเดี๋ยวกูประคองไปเอง
อะไรลูกการแสดงลูกเต็มที่ลูกการแสดงลูกเฮ้ยไม่เอานี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยพอเหอะพี่บิ๊ก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่มีงานเล่นหรอกกูอะ
โอ้ยแต่นี่ห่วงตัวเองด้วย อีหนูเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวพี่รับไว้พี่รับไว้ เอามันประคองกูเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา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 การแสดงลูกเต็มที่ลูกการแสดงมามา
แม่มาแล้วแม่เขาเป็นคนนี้นี่
ขอบใจนะขอบใจลูกขอบใจ
ขอบใจมากเลยนะลูก
เฮ้ย
แล้ว
โอ้ยลงเลยลงเลย
อะไร
ว่ายังไง
ไม่รู้
เออเอยเป็นอาตายาชาเออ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 แหมหน้าปากสีชาเออเออเออเอย
ฉันอยากจะมีเธอ
โอ้โห
ผัวอยู่
อะไรเนี่ย
เพราะว่าหุ่นดีดี
ชาเออเออเออเอย จังหวะจังหวะ
อะไรไส้
ตีนแต่ละดอกมึงเนี่ยหน้าหลับ
มึงบ้าไหมเนี่ยมึงเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ย
มึงกดเอียงแล้วมึงตีไงอ่ะ
และขยันเหลือเกินไปกองไม่รู้อะไรไปมึงอ่ะ
ตีเป็นปลาช่อนเลยมึง
ขอโทษค่ะตายแล้วเดี๋ยว
หนูใครจะขยับหัวนะลูกอะไรเนี่ยนักยาอ๋อ
กลางเล่นลิเกไม่ลืม
เดี๋ยวมึง
เห็นเด็กดีกว่าไงฮะ
เดี๋ยว
โอ้โหนี่ขึ้นเลยขึ้นเลย
เดี๋ยวจ้ะ
อะไร
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะแม่มะลิผัวฉันเองจ้ะ
ฮะ
ผัวฉันเอง
ยังไงผัวเด็กหรือไง
เดี๋ยว
แหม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 มันหน้าไหมเนี่ย
นี่มันหึงจริงหรือแกล้งหึงเนี่ย
หึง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 
ใจเย็น
เออ
นี่พ่อมึง
ใครนี่ใคร
ๆคนนี้ไม่ใช่ผัวเขา
แล้วใคร
แต่ผัวฉัน
อ้าว
มึงจัดการแม่สิ
นี่ใครวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกกู กูขอโทษ
นี่นักมวยเก่า
เตรียมจัดการตลอดเลยแม่เนี่ยกูจะตายเพราะลูกได้ยังไงแล้ว
พี่ พ่อมึงก็หึงไม่ดูหน้าดูหลังเลย
เออยังไงกันล่ะ
พ่อหนุ่มคนนี้น่ะเขาช่วยเราเอาไว้ เรามาอยู่ที่บ้านเขายังไงก็ขออาศัยเขาอยู่ก่อนก็ยังดีนะ
เขาช่วยเอาไว้เหรอ
ผมเป็นคนช่วยน้าคนนี้ไว้เองครับ
ไอ้หนูลูกขอโทษลูก
ครับ
ขอโทษทีจ้าแม่มะลิ
ขอโทษนะขอโทษนะ
ครับนะแม่
ไม่เป็นไรเองพลัดพรากกันมาตั้งหลายสิบปีแล้ว
โอ้
วันนี้ได้พบเจอกัน
ย นี่โชคดีนะเนี่ย
อย่าว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะจ๊ะฉันสองคนผัวเมียเนี่ยอยากจะขออาศัยแม่มะลิอยู่สักชั่วพักชั่วครู่ถึงจะไม่เป็นการรบกวนมากนะจ๊ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะถ้าในเมื่อเธอสองคนนะไม่มีที่ไปไม่มีที่อยู่ก็อยู่กันซะที่นี่นี่แหละจ้ะ
ขอบคุณครับ
แม่ครับเอางี้แล้วกัน
ใจมากจ้ะ
เดี๋ยวพี่น้าทั้งสองคนอยู่ที่บ้าน
มึงเนี่ย
เดี๋ยวผมสิงห์ไพจะเข้าไปในเมืองไปดูยามารักษาน้าทั้งสองแล้วกันนะครับแม่
ระวังเนื้อระวังตัวนะลูกนะ
เชิญ
ครับแม่
ระวังตัวนะลูก
ไอ้หนูระวังตัวลูก
รีบกลับ
เดินทางปลอดภัย
ไปก่อนนะ
ฉันลืมไปว่าข้าวสารหมดเดี๋ยวฉันไปตลาดไปซื้อข้าวสารก่อนนะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
เดี๋ยวฉันรีบมา
เอาโอ้โห
เอาหมดแล้วกู
วิ่งให้ข้ามไปเลย
อุ้ย นี่มันไวจริงๆอันนี้อะไรแม่
อะไร
เอาแล้วหนังหัวหลุดแล้วแม่มานี่เลยเคลียร์กับฉันเลยนะอะไร แม่ให้ จริงๆแล้วบ้านก็มีอยู่แค่เนี้ย
เออมึงอยู่เฉยๆอะไร
เดี๋ยวก่อนสิ แกก็รู้เนี่ยผัวเมียเนี่ยเขาจากกันมา10 ปีใช่ไหม
เออ
อ่ะแล้วมาอยู่บ้านเราอ่ะแล้วคิดดูสิบ้านไม่สะเทือนหรือมั้งน่ะ
เอ้า นี่นางนี่มึงคิดไปถึงไหนเนี่ยฮะ
ฉันไม่รู้แหละ
เขาอายุปูนนี้แล้วเขาไม่มาคิดสับปะรด
โอ้ แม่กูนี่แหละตัวดีเลย
พูดอะไร
มึงอยู่เฉยๆนี่
แม่นี่
เอาอย่างนี้แล้วกันนะจ๊ะ
จ้ะ
ถ้าหากว่าฉันจะให้เธอเนี่ยนอนนอกบ้านมันก็คงจะเกะกะเป็นผัวเมียกันเดี๋ยวฉันยกห้องนางมาลีให้เลยนะจ๊ะ
แกจะบ้าไหม
อะไรไม่ได้เป็นปัญหาเยอะจริงๆ
แกจะยกเขาเนี่ยให้มานอนห้องฉันทำไมเรา
อ้าว
แล้วเขาจะไปนอนไหน
อ้าวมึงจะไปนอนไหนก็ไปแล้วมองน้าหมูมีมันก็ไปแม่
โอ๊ย นี่แกไล่ข้าไปนอนล้าวหมูแล้วแม่แกคิดดูนะแม่ฉันน่ะเลี้ยงหมูแล้วนู่นเลี้ยงหมูตัวผู้ ไอ้ฉันไปนอนแล้วฉันนอนไม่เหมือนชาวบ้านเขานี่
เออแล้วยังไง
แกก็เนาะเออก็ได้
เรื่องมาก
เห็นแก่เขานั้นน่ะเดี๋ยวฉันไม่นอนก็ได้แล้วหมูอ่ะ
เออ เออ
แต่แกฟังให้ดีเลยนะถ้าหากว่าฉันร้องผิดเสียงแกมาช่วยฉันด้วยนะ
ทำไม มีลูกคนนี้
มันนึกไปถึงไหนวะเนี่ย
ไม่ต้องไปสนใจมันบ้าๆบอๆเอาอย่างนี้นะจ๊ะ
ไม่เป็นไร
อะไรนะจ๊ะ
พักผ่อนกันให้เต็มที่เดี๋ยวฉันจะไปทำกับข้าวไว้ให้ตอนเย็น
ขอบใจนะจ๊ะแม่มาลี
จ้าไม่เป็นไรจ้า
จ้ะ
ไม่ต้องกลัวนะ จะคุยเบาๆ
จ้า
ไม่มีเสียงเราจะฉันตั้งสั่นเอาไว้
เผื่อด้วยนะ
ตลกไหม
ไม่เป็นไรไม่ตั้งสั่นโทรศัพท์ไว้ไง
พ่อเอง นึกว่าจะไม่ได้พบเจอกันอีกแล้ว
ดีแล้วที่เราเจอกันแต่เรื่องลูกไม่ต้องห่วงเลย
นาตยามั่นใจว่าลูกยังมีชีวิตอยู่นะจ๊ะ
หลายปีแล้วนั้น นานแล้วน้อง
ยังไง
ที่เรา จากห้องเคหา ลืมผัวอย่างเรา เจ้าหน้าตยา
ไม่เคยลืมพี่
ก่อนเคย จ้าจากเมียเจ้า
ยังหวนระลึกนึกถึง ลูกที่พันผูกนำพา
ก็นั่นน่ะสิ
ลูกไปอยู่ ไหน ไม่เห็นหน้า ยังทุกข์อุรา หลายเศร้า
ถึงลูกหายแล้ว ก็ไม่เป็นไร
เอ้าทำไม
เดี๋ยวมาทำกันใหม่ แม่มึง
จ้า
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำหน้า
นึกไปถึงไหนเนี่ย
ทำเป็นทะลึ่ง
เออ
มาทำขังขึง อายเขา
อายใครเล่า
พูดจา บองบอง อายเจ้าของบ้าน
หากงั้นคุยกัน เบาๆ
ไปพักผ่อนได้แล้ว
เลยครับตกลงกันได้อะไรก็ดีไปหมดครับพี่น้อง